คลิปด้วยสาหร่าย วันนี้จะพามาดูโซนขนม ชอบมากเลย ให้ตายเถอะ โรบิน มาชิตะ
芒果干。
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ สาหร่ายรสเวฟเหรอ เถ้าแก่น้อย ขนมหลากหลายมาก ฝั่งนี้คืออะไรเอ่ย ปลาหมึก ปลาหมึกแผ่น ไม่เบื่อเลยนะ อยู่โซนของกินนี่ไม่เบื่อเลย ฮัลโหล อ๋อ นี่ชีส ขอไลฟ์ประมาณ 20 กว่านาที
Kesukaan Kak Tia. Pamerin
สองชิ้น 35 บาท
Belum nyampe.
อันนี้อะไรเอ่ย ขออนุญาตชิม มันคืออะไรอ่ะ ไม่ชิมแล้ว <laughs> ไม่รู้จักอ่ะ อ๋อ แซ่บอีหลี จิ้งหรีดทอดเหรอ จิ้งหรีดทอดใส่ถุงเนี่ยนะ ใส่ห่อเนี่ยนะ อ๋อ โอ้ มันคือจิ้งหรีดทอดค่ะ เดี๋ยวนะ งั้นจะวางตรงไหนดี โทรศัพท์ มันคือจิ้งหรีดทอด โอ้ จิ้งหรีดทอดเอราวัณ ขออนุญาตดูข้างในแป๊บนะคะ Sorry ขออนุญาตดูข้างในนะ อ๋อ <chuckles> อ๋อ โอเค มันไม่เหมือนแบบทอดสด
Aja udah enak. Yang ini asin.
ๆ นี่
Ini pakai garam.
พามาโซนขนมค่ะ ต่างชาติชอบมากเลย จิ้งหรีดทอดใส่ห่อ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ วอลนัท สตรอเบอรี่ มาค่ะ ขนมนมเนยทั้งหลายแหละ ของฝากค่ะ โอ้ ขนมห่อเบ้อเร่อเลยอะ เท่าไหร่เนี่ย <chuckles> ห่อ ตอนแรกนึกว่าหมอน อ๋อ มันคือขนม ตัวนี้นี่เอง ปลาหมึก นี่ ตะวันแดง แม่เจ้า ถุงเบ้อเร่อ <chuckles> ตอนแรกนึกว่าหมอนนะ โอ้โฮ <chuckles> สวัสดีค่ะ อุ๊ย ลืมสวัสดี อ๋อ ขอโทษ <chuckles> สวัสดีทุกคนนะคะ มาเลยขนมจิ๊กติ๊ก ขนมจิ๊กติ๊กจอกหลอก <chuckles> สารพัดถั่ว บักอา นี่ไงตัวบักอา ต้องกระเด้ง สะใจมากเลยอะ นึกถึงเบียร์ <chuckles> นึกถึงเบียร์เลย ซัดกับเบียร์อะไรอย่างเงี้ย เบียร์สด คนอะไรเนี่ย ขนมอันนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ยังชอบฝั่งนี้ค่ะ <chuckles> คาบี้ เอ้ย ไม่ใช่คาบี้ดิ คาราด้า คูณไว คูนี่ โอ้โห เวรกรรม คูณ อ่านคูณไว เย้ ผิด คูนี่ค่ะ <chuckles> <chuckles> มันควรจะเป็นของเราสักห่อนี่ ใช่เลยค่ะ อยู่ในออฟฟิศ มันต้องมีแอบนายกินน่ะ Yes นี่ของดูค่ะทุกคน ใครไม่ชอบเราชอบนี่ Crispy Noodle Snack Snack อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม <chuckles> ชื่อว่า โดโซ ขนมโดโซ อะไรเนี่ยรสโดโซอันนี้ เล เลไข่เค็ม โอ้ เพสโต้ โอ้ ตายแล้วไม่ได้เห็นแบบนี้มานานแล้ว8 นาทีแล้ว วันนี้ว่าจะไลฟ์20 นาที น้ำมันอยู่ฝั่งนี้เหรอ ไม่นะ ถ้ามีมันก็จะมีอะไรแค่นี้เหรอ นี่ทองม้วนแบบเนี้ยอร่อย หอมมากเลย เราชอบ วอลนัทเหรอ ทองพับรสโกโก้ ไม่ใช่ทองม้วนนี่ทองพับ 39 บาท มโนรา รสฟักทอง เห็นแล้วก็นึกถึงอะไรไหม นึกถึงเรียน งานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นึกถึงวงไพ่นะ กินตีดัมมี่ไปอะไรอย่างเงี้ย ตีดัมมี่ไปแล้วกินอันนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ <chuckles> อุ้ยเลมีแบบ ถุงน่ารักน่ารัก ฉันนี่เป็นคนเหมือนคนไม่เคยเจอขนมนะเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยกินขนมค่ะ กินข้าวทีเดียวแล้วอิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ย ยากมากที่จะแบบว่ากินขนมอะ ขนมที่ชอบก็เป็นพวกขนมโก๋อะไรเงี้ย บ้าบิ่นอะไรเงี้ยค่ะ ขนมไทยๆ นานทีปีหนจะได้ซื้อเลกิน นานทีปีหนเนี่ย ปีนึงประมาณ2ครั้งได้มั้ง สำหรับการซื้อพวกขนม แบบ ขนมประยุกต์อ่ะ เขาเรียกขนมประยุกต์ป่ะ พวกขนมแบบใส่ถุงใส่ห่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปฝั่งนั้นดีกว่า เป็นสิ่งที่เราชอบ <laughs> หายไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยดู Top fan คือใครเอ่ย เย้ Top fan thank you ขอบคุณค่ะ เออเอาแล้วค่อยให้ทำยังไงอะ top fan อะ มีใครบอกเราได้บ้าง <laughs> เดี๋ยวพามา สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เน็ตหลุด <laughs> ต่ออีกรอบค่ะ นี่ เดี๋ยวจะหาว่า พากินแต่ขนม มาดูนมบ้าง พูดมากปากเปียกปากแฉะ นี่เราว่าตัวเองนะคะ <laughs> อะไรเนี่ย จิตรดา UHT จิตรดา ขนมนมจิตรดา ดัชมิล ได้ มีใครอยู่ตรงนี้ ไม่มี นี่ ลูกอมมะพร้าว Coconut Milk Toffee เนี่ยทองม้วนอันเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะ ทองม้วน ทองม้วนรส ปูผัดผงกะหรี่ โอ้ โห กล่องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ชุดนี้ 550 บาทค่ะ 4 กล่อง คิดเป็นกล่องละ100กว่าบาท ร้อยละ10กว่าบาท ตีซะประมาณนี้ อันนี้รสอะไรเอ่ย ทองม้วนรสไส้ครีมมะพร้าว มะพร้าวหมดเลยฝั่งนี้ คือไลฟ์เอาชั่วโมง <laughs> ตลกตัวเองว่ะ <laughs> เฮ้ยพูดไม่เพราะว่ะเวอร์ นี่ค่ะ ไลฟ์ดูนี้หน่อยมะพร้าว อะไรนะเนี่ย น้ำมันมะพร้าวเหรอ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น บำรุงผมเสีย แม่เจ้ายาสระผม คือใครเปิดไว้ก็ไม่จักปิดโธ่ ก็ปิดให้น้องเขาหน่อยก็สิ้นเรื่องแล้ว <laughs> เราจะบ่นทำไมเนี่ย <laughs> เวลาใครเขาจับต่อจะได้แบบ ไม่พลาด อุ๊ยเขาแถมอันนี้ให้ แหมมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยอะนอกจากที่ เย็นเบาสบายสดชื่นกลิ่นไม่ฉุน คูรีแลกซ์อ๋อโอเค ไว้สำหรับนวดเท้าเหรอ มีทั้งโลชั่นนะ ใครที่ชอบมะพร้าวอะโลชั่นมะพร้าว โลชั่นผิวฉ่ำน้ำ ชุ่มชื่น อิ่มน้ำอันนี้เท่าไหร่อะ199ดีเหมือนกันนะ มันคนที่ผิวแห้งๆคงมาทาคงซึมเข้าไปในผิวไปเลยอะ เราประมาณเองนะคะ คือเรายังไม่ได้ลอง คาดว่าน่าจะแบบอย่างนั้นน่ะ โอ้เนี่ย ของแซ่บเลยทองม้วนอันเนี้ย กลิ่นหอมมาก มีรสกาแฟ ค่ะ Sorry นะคะ ทองม้วน อ๋อทองถ้วย โอ้ผลิตภัณฑ์ของไทยเรา คุกกี้ โอ้ แม่เจ้ากล่องนี้ โอ้ คุกกี้กล่องนี้400 บาท ฉันไม่อยากจะเชื่อ ของจริง 400เนี่ย ดูอันนี้สิคะ เบลอเลยอะห่อเนี้ย สะใจดีนะ350 บาท ทองม้วนเขาจะเยอะมากเลยหลากมากเลย ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะพร้าวหมดเลย น้ำมะพร้าว หลายยี่ห้อ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อันนี้พวกบำรุงผิว
บิ๊กซีสวัสดีค่ะ ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 1 นหนูยผู้หญิง 2300 กรุงเทพมหานคร กรุณาติดต่อกลับที่รถของท่านณเวลานี้ค่ะ
ปลา
ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 1 นหนูยผู้หญิง 2300 กรุงเทพมหานคร กรุณาติดต่อกลับที่รถของท่านณเวลานี้ค่ะ บิ๊กซีขอบคุณค่ะ
นี่ผลิตภัณฑ์ บำรุงผิวทั้งหลายแหล่ค่ะ ของบำรุงผิว มีเป็นของชำร่วยร่วมด้วยนะ สบู่มะพร้าว ยาสระผม แล้วก็เซรั่ม มะพร้าว
Ke depan.
Yes.
Udah. Masih mau apa? Lu apa lagi?
นี่มาเจอทองม้วนอีกแล้ว ฝั่งนู้นก็ทองม้วน ฝั่งนี้ก็ทองม้วน ทองม้วนจะเยอะมาก ขนม คุกกี้ โอ้ 400 กล่องนี้กล่องเดียว400